อ่าตัวนี้คือแบบว่าพร้อมที่จะลงกล่องแล้ว
นี่เห็นว่าครับนี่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 ถึงโลถึงลงเห็นว่านี่ครับเนี่ยอันนี้คือต้นกล้าได้ยี่สิบ
อาจจะมีรากออกมา
ยี่สิบวันถึงยี่สิบห้าวันนะครับเนาะครับเนี่ยพอต้นกล้าเราได้อ่าเขามีหากออกมาอย่างสี่แล้วนะครับคิดว่าเขาเอามาลงกองแล้วมันหากมันสิถึงน้ำเข้ามาเตรียมกองโฟมครับบัดนี้
อ๋อ
นี่มาเตรียมกองโฟมนะครับ
นะ
นะกองที่เขาใส่ก็คือกองโฟมอ่าแล้วที่นี่เขาก็เอาถุง ถุงขาวก็ได้ถุงดำก็ได้ถุงขยะเฮา นะครับการสีหาซื้อง่ายๆก็คือถุงดำแต่ถุงตัวนี้เราสั่งโรงงานออกแบบผลิตมาเป็นพิเศษ นะครับเพื่อให้มันเห็นเพื่อเพื่อให้ง่ายขึ้น
คือมัน มันจะพอดีเป๊ะอ่าโอเค
ใช้งานได้หลายครั้งครับผมถุงเนี่ยทำหน้าที่หนึ่งก็คือทำความสะอาดง่ายสองก็คือยืดอายุการใช้งานของโฟมได้
อ่า
สามก็คือการหัวกันซึมเพราะเฮาเตรียมกองโฟมผูกถุงดำหรือว่าขอบถุงขาวลงไปแล้วให้เฮาเตรียมปุ๋ย เอ บี มาคือหนึ่งถ้วยตวง
อืม
คือการซื้อปุ๋ยอยู่นี่เฮาสิมีแถมไปให้อยู่แล้วถ้วยตวงเนี่ยเราจะมีแถมไปให้
ในชุดเพาะจะมีอยู่แล้ว
แม้ในชุดเพาะน่ะจะมีอยู่แล้วหนึ่งถ้วยตวงนะครับขันเป็นกองขนาดนี้
อืม
หนึ่งถ้วยตวงก็คือทุกผักเลย
อืม
บ่ว่าสิเป็นผักอีหยังกับขนาดเดียวกันหมดก็คือหนึ่งถ้วยตวงอ่าอันนี้ อันนี้อะไร บี หนึ่งถ้วยตวงเนาะสมมติเขาใส่ไปแล้ว
อ่าโอเค
อ่า เขากับ
คน
อ่าเขากับข้นกับน้ำอ่าเมื่อกี้เมื่อกี้เขาใส่น้ำหรือยังฮะ
ใส่แล้วสมมุติว่าใส่แล้ว
<laughs> สมมุติว่าใส่แล้วนะครับเขาใส่น้ำลงไปก่อน
โอเคใส่ใส่เต็มลังเนี้ยเต็ม
อ่าเขาใส่น้ำลงไปก่อนคัน
กล่องละ
คันเขาบ่คันเขามีสายยางขนาดมันแห้งๆแน่เขาสามารถใส่ปุ๋ยลงไปก่อนได้
อ๋อแล้วก็ฉีด
อ่าใส่ปุ๋ย เอ ลงไปหนึ่งถ้วยตวง
ครับ ครับ
ปุ๋ยอ่าอันนี้ปุ๋ย เอ
อ่าบุยเอตรงนี้ก่อน
หนึ่งถ้วยตวง
สีม่วง
อ่าเนาะครับเนาะแล้วก็คนให้เข้ากัน
อืม
ใส่สายยางสีมันก็สีสีของมันเอง
อืม
อ่าเพราะ
แล้วก็ตามด้วย บี
แม่นครับ พอคนคนเข้ากันแล้วปั๊บเอาก็เอาฝา นะครับ ฝากองมาปิดคันเป็นผักคื่นฉ่ายแนะนำอยู่ที่สิบห้าหู้ นะครับแต่ในช่วงหน้าฝนน่ะสิบสองหู้พอ นะครับเนาะเนี่ยต้นกล้าที่เราได้มานะครับเนาะ
อ่าที่ผ่านมาประมาณเจ็ดวันกับสามวันแล้ว
อ่าตัวนี้คือยี่สิบวันถึงยี่สิบห้าวัน
อ่า
พอออกรากเสร็จแล้วนะครับเนาะเฮาก็เอามายัดใส่ถ้วยปลูกถ้วยปลูกก็แนะนำเป็นถ้วยปลูกสีขาวถ้าเป็นขึ้นช่าย
อ๋อ
ต้นเพิ่นหน่อยอยู่เฮาก็เอาใส่จังสีนะครับ นี่หากเพิ่นจังสีบ่พับบ่ยังไง สิใส่ง่ายกว่าคันเฮาใส่จังสีหากมันก็สิพับไงเห็นบ่นี่มันใส่ยากเห็นบ่นี่
อืม
ดัดยากอ่าเห็นบ่
อืม อ่าใส่สวนสวนทางขึ้นมา
อ่าใส่ทางนี้ สวนทางขึ้นมาปึ๊บอ่า
อ่า
ให้ฟองน้ำมันอยู่เคืองๆสินะครับนี่นี่
อ่า
อ่า
คือให้ฟองน้ำมันโดนไอตัวถ้วยนี้ดักไว้ ค้างไว้
แม่น อ่าเนาะปึ๊บ จะใส่ลงไป
อ่า มันก็จะโดนน้ำด้วย
อ่าแล้วทีนี้เราลองเปิดเบิ่งปึ๊บ อ่าลองเปิดอ่ะกล้องดูอ่า ลากถึงน้ำไหม เนี่ยถ้าฟองน้ำอ่ะเอาแค่ฟองน้ำถึงน้ำเนี่ยก็แปลว่าใช้ได้ขันเท้าบยกเขาก็ยกเบื้องก็ได้ครับนี่เห็นบ่นี่ขันน้ำยศแสดงว่ามันถึงแล้ว
อ่ามันก็เปียกอือฮึ
เนี่ยปึ๊บ ก็ย้อนไว้ซ้ำนี่นะครับเนาะ หลังจากนั้นก็บ่ต้องเฮ็ดอิหยังเพิ่นอีกเลยนะครับบ่ต้องรดน้ำนะครับบ่ต้องขุดดินบ่ต้องถอนหญ้า ที่สำคัญก็คือบ่ต้องฉีดยาอีหยังนะครับ นับมาอีกนะครับ
อืม
นับมาอีกนี่มาเบิ่งต้นที่มันสี่สิบห้ามื้อนะครับสี่สิบห้ามื้อ มันก็สิได้ประมาณนี้ คื่นฉ่ายที่โตเต็มวัยนะครับเด้ออายุของเขาจะอยู่ที่สี่สิบห้ามื้อถึงห้าสิบห้ามื้อ นะครับเนาะเดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยวให้เบิ่ง
เปิดดู
โอ้นี่เห็นบ่อ่ะ โอ้ยกกล้องให้เบิ่งเลยเนาะ
อืม
นี่ ยกกล้องให้ดูเลยนี่นะครับเด้อ
อ้าว
อ้าวเห็นบ่
นี่ รากมัน
เห็นบ่นี่เคยเห็นหาคื่นฉ่ายบ่ อาญะอีคือเก่าเลยเนาะ
โดยที่ไม่ต้องอาศัยดินเลย
เห็นบ่ อ่าไม่ต้องไม่ต้องอาศัยดินเลยนะครับเห็นบ่ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยแล้ว นะครับเห็นบ่ง่ายบ่
ง่าย